สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับใน EP นี้นะครับ ก็จะเป็นการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลนะครับสำหรับข้อมูลที่ยังไม่แจกแจงความถี่นะครับ สำหรับการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลที่ยังไม่แจกแจงความถี่นะครับ ก็จะมานำเสนออยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือ ควอร์ไทล์ นะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น เดไซล์ นะครับ ส่วนตัวที่3นะครับก็จะเป็น เปอร์เซ็นไทล์ นะครับ สูตรก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า คอนเซปต์ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ควอร์ไทล์ นะครับ ก็จะหาได้จากสูตรนะครับ QR เท่ากับ XR ส่วน 4 นะครับ คูณกับ n บวก 1 นะครับ สำหรับ ควอร์ไทล์ ก็คือการแบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันนะครับ สมมุติว่าเรามีข้อมูลนะครับ นำมาเรียงจากน้อยไปมากนะครับ สมมุติเรียงเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ทีนี้การแบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันนะครับ เราก็จะสามารถ มีจุดแบ่งที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ก็คือตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางแบบนี้นะครับ นี่ คำว่า 4 ส่วนเท่าๆกันก็คือจำนวนข้อมูลในแต่ละช่วงนะครับ ในแต่ละช่วงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีจำนวนเท่าๆกันนะครับ ทีนี้มันก็จะเกิดจุดแบ่งอยู่ 3 จุดด้วยกันนะครับ โดยจุดแรกนะครับ จุดนี้ก็จะเรียกว่า ควอร์ไทล์ที่ 1 นะครับ จุดที่อยู่ตรงกลางก็จะเป็นควอร์ไทล์ที่ 2 นะครับ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นควอร์ไทล์ที่ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นจุดแบ่งที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 จุดด้วยกันนะครับ ถึงจะแบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันได้นะครับ ทีนี้ ในสูตรนะครับก็คือ QR ก็คือ ควอร์ไทล์ ที่ R นั่นเองนะครับ ควอร์ไทล์ ที่ R นะครับ ส่วน n นะครับ n บวก1นะครับ ก็คือจำนวนข้อมูลแล้วก็มาบวก 1 เข้าไปนั่นเองนะครับ ต่อไป เดไซล์ ก็จะใช้สัญลักษณ์ว่า dr นะครับ จากสูตรตัวนี้นะครับ ควอร์ไทล์ แบ่งออกข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนเท่ากัน เราก็จะสังเกตเห็นว่า เดไซล์ นะครับ ตรงนี้เป็นส่วน 10 นะครับ ก็คือการแบ่งข้อมูลออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกันนั่นเองนะครับ เมื่อเราแบ่งข้อมูลออกเป็น 10 ส่วนนะครับแล้วก็ สมมติข้อมูลเป็นเรียงจากน้อยไปมากนะครับ เป็นเส้นตรงแบบนี้ เวลาเราแบ่งนะครับ จุดที่อยู่ตรงกลางนะครับก็จะกลายเป็นเดไซล์ที่เท่าไหร่ครับที่ 5 นั่นเองนะครับแบ่งออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกันนะครับ แบ่งยากนะครับ ไม่มีไม้บรรทัดแล้วแบ่งยาก นะ ทีนี้ครับแต่ละจุดนะครับ ก็จะเรียกเดไซล์อย่างนี้ครับ เดไซล์ที่ 1 เดไซล์ที่ 2 เดไซล์ที่ 3 เดไซล์ที่ 4 เดไซล์ที่ 5 เดไซล์ที่ 6 เดไซล์ที่ 7 เดไซล์ที่ 8 แล้วก็เดไซล์ที่ 9 นะครับ ถ้าแบบนี้ก็จะแบ่งข้อมูลออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกันนะครับ เรามานับกันครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เห็นไหมครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่านะครับเดไซล์แบ่งข้อมูลออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน ก็จะมีจุดแบ่งอยู่ 9 จุดด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการหานะครับ ข้อมูลหรือหาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลตัวที่ r ส่วน 10 คูณกับ n บวก 1 นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับเปอร์เซนไทล์นะครับเปอร์เซนไทล์ก็จะสังเกตเห็นส่วนนะครับ ก็คือส่วนด้วย 100 นั่นก็คือแบ่งข้อมูลออกเป็น 100 ส่วนเท่าๆกันนะครับ ก็จะแบบนี้ครับ ปึ๊บ เปอร์เซนไทล์ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะกลายเป็นเปอร์เซนไทล์ที่ 50 นั่นเองนะครับ และเปอร์เซนไทล์ที่มากที่สุดนะครับก็คือจุดที่เป็นจุดแบ่งนะครับที่เป็นร้อยส่วนเท่าๆกันนะครับ ก็คือ P 99 นั่นเองนะครับ มีอยู่ 99 จุดด้วยกันนะครับนี่ จากตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถถ้าเป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ สมมุติว่าเป็นข้อมูลชุดเดียวกัน แล้วนำมาหา ควอร์ไทล์นะครับนำมาหาควอร์ไทล์ เดไซล์แล้วก็เปอร์เซนไทล์นะครับ ค่าที่มันจะตรงกันนะครับ เราจะสังเกตว่า1เลย ตัวตรงกลางนี่ครับนี่ Q2 ก็คือควอร์ไทล์ที่2นะครับ ก็จะตรงกับตัวตรงกลางของเดไซล์ก็คือตัวนี้ครับ เดไซล์ที่ 5 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะตรงกันกับเปอร์เซนไทล์ที่ 50 นั่นเองนะครับ ส่วนควอร์ไทล์ที่1นะครับนี่นะครับจุดแบ่ง1ส่วน4นะครับ ก็จะตรงกับถ้าคิดเป็นเปอร์เซนไทล์นะครับ คิดเป็นเดไซล์จะไม่ใช่จำนวนเต็มนะครับ คิดเป็นเปอร์เซนไทล์นะครับ ก็คือส่วนเป็นร้อยเนี่ยก็คูณ 25 เข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็น 25 ส่วนร้อยเพราะฉะนั้นควอไทล์ที่1นะครับก็จะตรงกับเปอร์เซนไทล์ที่ 25 แบบนี้นะครับ นี่คือหลักการคิดนะครับ ในทำนองเดียวกันควอไทล์ที่ 3 ก็จะตรงกับเปอร์เซนไทล์ที่ 75 นั่นเองนะครับ ก็จะตรงกัน ทีนี้นะครับย้ำอีกนิดนึงนะครับควอไทล์ที่ r หรือ QR นะครับ ก็จะเท่ากับ xr ส่วน 4 คูณกับ n บวก 1 xr ส่วน 4 คูณ n บวก 1 คือ ข้อมูลตัวที่ r ส่วน 4 คูณ n บวก 1 อันนี้หมายถึงตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่ของข้อมูลนะครับ ส่วนเดไซล์ส่วนก็จะเป็น 10 นะครับ ส่วนเปอร์เซนไทล์ส่วนก็จะเป็น100เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับมาดูตัวอย่างครับจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างบอกว่านะครับ คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนจำนวน 7 คนนะครับ เป็นดังนี้นะครับ มี 18 คะแนนนะครับ 13 คะแนน 19 คะแนน 21 คะแนน 17 คะแนน 20 คะแนน แล้วก็ 16 คะแนนนะครับ โจทย์ถามว่านักเรียนที่สอบได้ควอไทล์ที่ 3 นะครับ สอบได้กี่คะแนนนะควอไทล์ที่ 3 ก็คือหา Q3 นั่นเองนะครับ Q3 นะฮะเท่ากับเท่าไหร่นี่นะครับ ก่อนที่จะดำเนินการหานะครับ ถ้าเป็นข้อมูลมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเรียงข้อมูลนะครับ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากดังนี้นะครับจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 13 นะครับ ต่อไปก็จะเป็น 16 นะครับ แล้วก็ 17 นะครับ 18 19 20 แล้วก็ 21 นะครับ ในที่นี้นะครับข้อมูลมีจำนวน 7 ตัวด้วยกันนะครับ จากสูตรเบื้องต้นนะครับ QR นะครับ เท่ากับ x r ส่วน 4 คูณกับ n บวก 1 นะครับ เราต้องการหา Q3 นะครับ ก็คือ r เป็น 3 นั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็น x 3 ส่วน 4 นะครับ7บวก 1 นั่นเองนะครับ ก็กลายเป็น 8 นะครับ ทีนี้เราก็มาดำเนินการตรงนี้ให้เรียบร้อย ตรงนี้คือตำแหน่งที่ของข้อมูลนะครับ เราตัดทอนเลยนะครับ ตัดทอนได้ตัดเลย 4 1 4 4 2 นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้ก็คือ x แล้วก็3คูณ2ก็เป็น 6 นั่นเองนะครับ X 6นะครับ x 6 q 3 x 6ไม่ใช่ตอบ 6 นะครับ x 6คือข้อมูลตัวที่ 6 หลังจากที่เราเรียงจากน้อยไปมากเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มานับดูครับ ข้อมูลตัวที่ 6 ก็คือนับจากนี้ไปเลยครับ 1 2 3 4 5 6 นี่ครับ นี่ข้อมูลตัวที่ 6 นะครับ เราก็ตอบ 20 นั่นเองนะครับ ก็สามารถสรุปได้นะครับ ดังนั้นนักเรียนคนนี้สอบได้ 20 คะแนนนะครับ ก็คือคนที่สอบได้ควอไทล์ที่ 3 นั่นเองนะครับ ก็ได้ 20 คะแนนนะครับในตัวอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่คำนวณออกมาแล้วมันลงตัวเป็นจำนวนเต็มนะครับตำแหน่งก็นับไปแล้วก็เลือกเอาจำนวนนั้นได้เลยนะครับ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับ จงหาเปอร์เซนไทล์ที่ 65 จากการชั่งน้ำหนักนักมวย 7 คนนะครับ เปอร์เซนไทล์ที่ 65 นะครับเราก็มาดูครับ ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมครับ ต้องเรียงข้อมูลนะครับเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากดังนี้นะครับ น้อยที่สุดก็คือ 75 นะครับ ต่อไปก็ 76 77 นะครับ 80 83 86 แล้วก็ 88 นะครับ ในที่นี้ก็คือมีจำนวนข้อมูลทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ครบแล้วนะครับ จากสูตรเปอร์เซนไทล์นะครับก็คือ PR นะครับเท่ากับ x r ส่วน 100 นะครับเปอร์เซนไทล์ก็คือส่วน 100 นะครับ คูณกับ n บวก1เปอร์เซนไทล์ที่ 65 ก็คือการแทน r เป็น 65 นั่นเองนะครับ p 65 ก็เลยเท่ากับนะครับ x 65 ส่วน 100 นะครับ คูณกับ 7 บวก 1 ก็บวกไปเลยก็แล้วกันนะครับ เป็น 8 นะครับ จากนั้นก็ตัดทอนให้เรียบร้อยนะครับ หรือในที่นี้เราตัดทอนแล้วมันไม่น่าจะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีการ คูณแล้วก็หารด้วย 100 จะได้ง่ายนะครับ 65 คูณ 8 นะครับใครคิดไม่ออกตั้งคูณเลย 65 คูณ 8 8 5 40 ใส่ 0 ทด 4 8 6 48 เห็นไหมครับ เป็น 52 นะครับ ส่วนด้วย 100 ก็จะกลายเป็น จุดทศนิยม 2 ตำแหน่งนั่นเองนะครับ ก็กลายเป็น 5.2 นะครับ สิ่งที่ได้ตัวนี้ก็จะกลายเป็น x 5.2 นะครับ เราก็จะเห็นว่า x 5.2 5.2 นะครับ มันนับมาแล้วมันไม่ได้เป็นจำนวนที่เราต้องการเลยนะครับลองนับมาครับ 1 2 3 4 5ตัวที่ 5 คือ 83 นะครับ ตัวที่ 6 ก็คือ 86 เพราะฉะนั้น x 5.2 ก็คือข้อมูลตัวที่ 5.2 ก็จะ มีค่าอยู่ระหว่างตัวที่ 5 กับตัวที่ 6 นี้แหละนะครับ ตัวที่ 5 กับตัวที่ 6 ตำแหน่งมันก็ต่างกันอยู่ 1 นะครับ เราก็สามารถเทียบบัญญัติไตรยางศ์หาได้ แล้วก็เมื่อเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์แล้วมันจะออกมาเป็นค่าที่เราคำนวณได้ง่ายดังนี้นะครับ P 65 นะครับ ก็เท่ากับ เอา x 5 ไปเลยครับ แล้วก็บวกด้วยทศนิยมที่ มันขาดไปก็คืออีก 0.2 นะครับ แล้วก็มาดูค่าแตกต่างกันระหว่าง x 6 นะครับ กับ x 5 นะครับ นี่เราก็จะดูว่าจาก x 5 ไปเป็น x 6 เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ x 5 ของเราตอนนี้ก็คือ 83 นะครับ บวกกับ 0.2 นะครับ คูณกับ x 6 ก็คือ 86 นะครับ ลบด้วย x 5 ก็คือ 83 นั่นก็คือ 83 บวก 0.2 คูณกับ 3 นะครับ 0.2 คูณกับ 3 ก็ได้เท่ากับ 0.6 นะครับ เพราะฉะนั้น P 65 หรือเปอร์เซนไทล์ที่ 65 ก็เท่ากับ 83.6 นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการหา ควอร์ไทล์ เดไซล์และเปอร์เซนไทล์นะครับ ในกรณีที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ เราหาตำแหน่งและเป็นจำนวนเต็มอย่างตัวอย่างแรกนะครับ x 6 เราก็นับไปเลยครับ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ตอบตัวเลขนั้นได้ทันทีนะครับ แต่ถ้าหาตำแหน่งมาแล้วเป็นทศนิยมแบบนี้นะครับ นี่สมมุติเป็น 5.2 นะครับ ก็เราก็ไปดูว่า ค่าที่ตำแหน่งที่เราได้มันอยู่ระหว่างตัวที่เท่าไหร่กับตัวที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือ 5.2 อยู่ระหว่างตัวที่ 5 กับตัวที่ 6 เราก็ไปดูว่าจาก 5 ตำแหน่งที่ 5 เพิ่มไปเป็นตำแหน่งที่ 6 เนี่ยค่าของข้อมูลหรือค่าของตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็คือเพิ่มขึ้น 3 นะครับ เราก็สามารถนำมาบวกเพิ่มโดยการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ก็จะได้วิธีง่ายๆแบบนี้ออกมานะครับ ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ